จบสถาปัตย์เหรอ
ผมจำพี่ได้
จำที่ไหนจำที่ไหน
ไอ้เชี่ยเรื่องนี้ยาวนะพี่ขออนุญาตนะพี่
มามึงย่อสั้นได้ไหม
พยายามเดี๋ยวพยายามย่อสั้นให้ผมจะบอกให้เลยว่ากับพี่เนี่ยนะผมนี่มีความทั้งผูกพันทั้งเกลียดเลยนะพี่
จริงป่ะกูด่ามึงเหรอ
ไม่ใช่พี่เดี๋ยวผมขอทวนความจำก่อนนะถูกต้องเปล่าพี่จบถาปัจจุฬา
เออ
ใช่ไหมพี่
มึงเกลียดคณะกู
ไม่ใช่ผมคณะเดียวกับพี่ผมจะเกลียดคณะพี่ทำไมผมไม่ได้เกลียดคณะพี่ผมไม่ได้เกลียดมอพี่ด้วย
แล้วไงต่อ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  ต่อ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 อ่ะ
คือของคณะผมอะณตอน A-BAC นะผมไม่รู้ที่อื่นนะของผมมัน A-BAC นะ
โอเคโอเคแบก
เขาชอบบูชาคนจบถาปัตย์แล้วของช่องพี่ก็คือเป็นช่องที่เด็กคณะผมอะเขาจะดูกันตอนนั้นอะมีเพื่อนผมคนนึงอะเขาชอบพี่ตอนถ่ายคอนเทนต์กับลูกมาก ลูกสาวคนโตลูกสาวของ
อ๋อหมายถึง Little Monster นะ
พี่อะ คือหลายอันเลยจนกระทั่งผมอะได้เจอพี่ใช่ป่ะแล้วผมก็คุ้นหน้าพี่มากเลยตอนที่ไปฟูมีแล้วผมก็เหมือนคุยอะไรเงี้ยแล้วบอกอ๋อพี่ไปงานของฟูมีของพี่เหว่งไงพี่ผมว่าเอ้ยพี่เหว่งใครวะเขาก็ส่งรูปมาให้ดูผมบอกเฮ้ยหน้าพี่คนนี้คุ้นๆพี่อาจจะคุ้นคนในครอบครัวเขาหรือเปล่าเขาทำนู่นทำนี่เขาส่งรูปลูกพี่มาแล้วผมก็
อ้าว
ส่งรูปไหนรูปน้องจิน
รูป
จินที่โตแล้ว
คนโตที่แบบว่าโตแล้วอะ
โตแล้ว
แล้วคือมันภาพจำของผมก็คือเขาแบบตัวเล็กมากอะแล้วผมก็รู้สึกแก่เลยในวันนั้นแล้วผมก็นึกออกมาได้ว่าอ๋อ
โอ้โหถ้ามึงรู้สึกแก่แล้วพี่เหว่งต้องรู้สึกอะไรอ่ะ
ไม่กูสงสัยว่าเรื่องมึงเกลียดอะไรกูอ่ะเพราะว่าไม่ชอบกูตรงไหนคือกูก็
ไม่ใช่เกลียดมันไม่ใช่เกลียดแบบนั้นพี่
รู้สึกคือกูก็รู้สึกเหมือนกันคือกูก็แก่ลงเยอะเหมือนกัน กูแก่กว่ามึงเยอะด้วย
ไอ้พี่มันนี่เหมือนพี่ขิงเลย